Good morning and welcome to a Daily Gospel Truth.
อรุณสวัสดิ์นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ความจริงของข่าวประเสริฐ
If you join us every day, you know what we're going to do first.
ถ้าคุณศึกษาถ้อยคำของพระเจ้าร่วมกับเราทุกเช้าคุณก็จะรู้ใช่ไหมครับว่าเราเริ่มต้นวันใหม่ด้วยการทำยังไง
We're going to declare the truth. We're going to declare God's word.
เราก็จะประกาศถ้อยคำแห่งความจริงของพระเจ้า
Amen.
เอ เมน
This truth is all over the scripture. I cannot emphasize enough.
ความจริงตรงนี้อยู่ในพระคัมภีร์ทั้งเล่มเลยผมก็คงไม่มีเวลามากพอที่จะมาเน้นมาย้ำเกี่ยวกับทุกๆอย่าง
And the simple truth is faith says what God says.
แต่ความเป็นจริงที่สำคัญก็คือความเชื่อคือการที่เราพูดเหมือนที่พระเจ้าพูด
This is we are children of God
เราเป็นลูกของพระเจ้า
and we imitate our Heavenly Father.
แล้วเราก็ทำเลียนแบบพ่อแห่งสวรรค์ของเรา
And God always speaks life,
เพราะพระเจ้าจะพูดถึงสิ่งที่เป็นชีวิตเสมอ
and we ought to imitate Him.
เราเองก็ควรจะเลียนแบบพระองค์
The greatest truth in our life
ความจริงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของเรา
is the truth of who we are in Christ.
คือความจริงว่าตอนนี้เราเป็นใครในพระคริสต์
And that's what we confess every day.
และนี่ก็คือสิ่งที่เรานำมาสารภาพร่วมกันทุกเช้า
So get ready.
พร้อมไหมครับ
In Christ, I am complete.
ในพระคริสต์ฉันครบบริบูรณ์แล้ว
In Christ, I am righteous.
ในพระคริสต์ฉันเป็นคนชอบธรรม
In Christ, I am healed.
ในพระคริสต์ฉันหายดีแล้ว
In Christ, I am fruitful.
ในพระคริสต์ฉันเกิดผลมากมาย
In Christ, I am favored.
ในพระคริสต์ฉันเป็นที่โปรดปราน
In Christ, I am strong.
ในพระคริสต์ฉันเข้มแข็ง
In Christ, I am a success.
ในพระคริสต์ฉันประสบความสำเร็จ
In Christ, I am full of joy and peace.
ในพระคริสต์ฉันเต็มไปด้วยความชื่นชมยินดีและสันติสุข
Amen.
เอเมน
Once you have spoken the word of God,
เพราะเมื่อคุณได้พูดถ้อยคำของพระเจ้าแบบนี้
know that as the scripture says, God's word that goes out does not come back empty.
ก็อยากจะให้คุณได้มั่นใจเหมือนที่พระคัมภีร์บอกกับเราว่าถ้อยคำของพระเจ้าที่เราพูดออกไปก็จะไม่กลับมาหาเราแบบว่างเปล่า
And so something is happening in the spiritual realm that will cause change in your physical realm.
นั่นหมายความว่าเมื่อเราพูดถ้อยคำของพระเจ้าออกไปมันก็มีบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นในโลกทางฝ่ายวิญญาณและก็จะทำให้เราได้เห็นผลลัพธ์ตามนั้นในโลกทางฝ่ายธรรมชาติของเราด้วย
Today's scripture is Isaiah 5 5:13.
ข้อพระคัมภีร์ประจำวันนี้อยู่ในอิสยาห์บทที่ 5 ข้อ 13
God is speaking to the nation of Israel through the prophet Isaiah.
พระเจ้าเองก็ได้พูดกับชนชาติอิสราเอลโดยผ่านทางผู้เผยพระวจนะอิสยาห์
Therefore, my people have gone into captivity because they have no knowledge. Their honorable men are famished, and their multitude dried up with thirst.
เพราะฉะนั้นชนชาติของเราจึงตกไปเป็นเชลย เพราะขาดความรู้ ผู้มีเกียรติของเขาก็หิวแย่ และมวลชนของเขาก็แห้งผากไป เพราะความกระหาย
Israel is a picture of all of us.
อิสราเอลเองจริงๆก็ถือว่าเป็นภาพของเราทุกๆคน
Israel was a covenant nation.
อิสราเอลเป็นประเทศที่มีพันธสัญญากับพระเจ้า
We also have a covenant with God through Jesus Christ.
และเราเองก็เป็นผู้ที่มีพันธสัญญากับพระเจ้าโดยผ่านทางพระเยซูคริสต์
Israel was the beloved of God.
อิสราเอลเองก็เป็นลูกที่รักของ พระเจ้า
And we are also the beloved children of God.
และเราก็เป็นลูกที่รักของพระเจ้าด้วยเช่นกัน
Israel was promised a promised land, a land flowing with milk and honey.
พระเจ้าก็ได้สัญญากับอิสราเอลว่าพระองค์จะนำเขาไปยังดินแดนแห่งพันธสัญญาซึ่งเป็นดินแดนที่มีน้ำผึ้งน้ำนมไหลอย่างบริบูรณ์
A land of rest.
เป็นดินแดนของการได้หยุดพัก
And we also have that in Christ.
และเราก็มีสิ่งนี้ในพระคริสต์ด้วย
In Christ, we have a promise of rest.
ในพระคริสต์เองเราก็มีคำสัญญาแห่งการหยุดพัก
Rest from dead religious works.
หยุดพักจากการประพฤติตามหลักศาสนาที่ไร้ผล
Rest from trying to earn our own salvation.
และหยุดพักจากการที่เราพยายามจะได้รับความรอดด้วยการประพฤติของเรา
And so there are a lot of parallels between Israel and the born-again child of God.
ก็เลยมีความคล้ายคลึงกันระหว่างชนชาติอิสราเอลกับลูกของพระเจ้าที่บังเกิดใหม่แล้ว
So we can learn from what God says to Israel.
เราก็สามารถเรียนรู้ได้จากสิ่งที่พระเจ้าได้พูดกับอิสราเอล
So God says, therefore, my people have gone into captivity.
พระเจ้าบอกว่าชนชาติของเราจึงตกไปเป็นเชลย
The truth is, like I said, Israel is a covenant nation.
อย่างที่ผมพูดเอาไว้แล้วว่าอิสราเอลเนี่ยเป็นประเทศที่มีพันธสัญญากับ พระเจ้า
And so they should never have been in any kind of bondage.
เขาเองก็ไม่ควรที่จะตกไปเป็นเชลยเลย
But if you look at their history, they went into captivity <laughs> many, many times.
แต่ถ้าเราดูจากในประวัติศาสตร์เราก็จะเห็นว่าเขาตกไปเป็นเชลยบ่อยมาก
One reason is because they were under the law.
เหตุผลอย่างหนึ่งเป็นเพราะว่าเขาตกอยู่ภายใต้ธรรมบัญญัติ
And every time they disobeyed the law, judgment came on them.
ทุกครั้งที่เขาละเมิดธรรมบัญญัติเนี่ยการพิพากษาก็ตกลงมาอยู่เหนือ เขา
And one of the judgments is captivity.
การพิพากษาอย่างหนึ่งก็คือการตกไปเป็นเชลย
But captivity was never God's will for them.
แต่การตกไปเป็นเชลยนั้นไม่เคยเป็นหัวใจของพระเจ้าสำหรับเขาเลย
No matter What God tried to communicate with them,
ไม่ว่าพระเจ้าจะพยายามสื่อสารอะไรกับเขาก็ตาม
Israel failed to understand and Israel failed to take it in their heart.
อิสราเอลเองก็ไม่เคยที่จะทำความเข้าใจไม่เคยที่จะเก็บสิ่งเหล่านั้นเนี่ยไว้ในใจของเขาเลย
Israel strayed away from the word of God.
อิสราเอลเองดำเนินชีวิตอยู่นอกถ้อยคำของ พระเจ้า
So notice God says, my people have gone into captivity because they have no knowledge.
พระเจ้าบอกว่าชนชาติของเรานั้นน่ะตกเป็นเฉลยเพราะขาดความรู้
So God gives a reason
พระเจ้าให้เหตุผลละในข้อนี้
why they go into captivity all the time.
ว่าทำไมเขาถึงต้องตกไปเป็นเฉลยบ่อยมาก
Because they have no knowledge.
เพราะเป็นเพราะว่าเขาไม่มีความรู้
No knowledge of what?
ไม่มีความรู้เรื่องของอะไรหรอ
What did they not know?
และเขาไม่รู้อะไรล่ะ
Well, they did not know the purpose of God.
เขาไม่ได้รู้เกี่ยวกับจุดประสงค์ของพระเจ้า
They did not know the heart of God.
เขาไม่ได้รู้ถึงหัวใจของพระเจ้า
That is at the center of the reason.
และตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเหตุผลหลัก
They did not see the heart of God for them.
ๆเขาไม่ได้เห็นสิ่งที่เป็นหัวใจของพระเจ้าที่มีต่อเขา
And they did not see the purpose of God.
เขาไม่ได้เห็นจุดประสงค์ของพระเจ้า
They had no knowledge.
เขาไม่มีความรู้
And it's true even for many Christians today.
และมันก็เป็นเรื่องจริงสำหรับคริสเตียนหลายๆคนในทุกวันนี้ ด้วย
It is never God's will for us to be in captivity.
ไม่เคยเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าเลยที่อยากจะเห็นเราไปเป็นเฉลยในเรื่องใดก็ตาม
Now you may say, I'm not under captivity.
คุณอาจจะบอกว่าเอ้ยฉันก็ไม่ได้ไปเป็นเฉลยซะ หน่อย
Well, no, we're not taken by a nation as slaves like Israel was.
ก็แน่นอนว่าตอนนี้ไม่ได้มีประเทศไหนมาจับตัวเราไปเป็นเฉลยเหมือนกับที่อิสราเอลเคยเป็น
But we experience captivity in many different forms.
แต่เราก็ได้รับประสบการณ์กับการตกเป็นเฉลยในหลายๆรูปแบบ
If you're in bondage to a sinful habit,
ถ้าคุณยังเหมือนกับว่ามีนิสัยที่ไม่ดีนิสัยบาปในบางด้านอยู่
if you're in bondage to bitterness,
ถ้าคุณยังตกเป็นทาสของความขมขื่น ใจ
if you're living in fear,
ถ้าคุณมีชีวิตอยู่ในความกลัว
if you're living in lack after lack after lack,
ถ้าคุณมีชีวิตอยู่ในความขัดสนแล้วก็ขัดสนแล้วก็ขัดสน อยู่ตลอด
if you're living in sickness and disease,
หรือว่ามีชีวิตอยู่ในความเจ็บป่วยโรคภัยไข้เจ็บ
if you're full of hatred,
หรือว่าเต็มไปด้วยความเกลียด ชังในใจ
if you're hopeless,
เต็มไปด้วยความหมดหวัง
all these are forms of captivity.
สิ่งต่างๆเหล่านี้ก็เป็นรูปแบบของการตกเป็นเฉลย
And what is the reason?
แล้วเหตุผลคืออะไร
The reason is not that we're not good enough.
เหตุผลมันไม่ได้อยู่ที่ว่าเราไม่ดีพอ
That's never the reason.
เพราะตรงนั้นไม่เคยเป็นเหตุผลเลย
None of us are good enough.
เพราะว่ายังไงเราทุกคนก็ไม่มีใครดีพอในตัวเองอยู่
Well,
แล้ว
that's why Jesus had to come and pay the price for us.
นี่คือเหตุผลที่พระเยซูต้องเสด็จมาแล้วก็จ่ายราคาเพื่อเป็นค่าไถ่ให้ เรา
So I want to say this once and for all,
ผมอยากที่จะพูดตรงนี้เพียงครั้งหนึ่งแล้วอยากให้คุณจำไปตลอดเลย
right? That our unworthiness is never the problem.
ว่าไอ้ความไม่คู่ควรของเรามันไม่ใช่ปัญหาเลย
But our lack of knowledge of what Christ has done is the problem.
แต่การขาดความรู้ถึงสิ่งที่พระเยซูทำให้เราสิ่งที่พระองค์ไถ่เราแล้ว ตรงนี้แหละที่เรียกว่าเป็นปัญหา
I mean, you have been listening to the Word of God, so you may have knowledge of redemption.
คุณเองก็ฟังถ้อยคำของพระเจ้ามาคุณก็มีความรู้ในเรื่องของการไถ่แหละ
But if you go around like we do, you will realize how many Christians don't know even the basics of redemption.
แต่ถ้าคุณมีโอกาสเดินทางอย่างเราคุณก็จะรู้ว่ายังมีคริสเตียนอีกมากมายที่เขาเองไม่เคยรู้ไม่เคยเข้าใจในเรื่องพื้นฐานเลย
They don't know what Christ has done for them.
เขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าพระคริสต์ทำอะไรให้เขาบ้าง
They don't know who they are in Christ.
เขาไม่รู้ว่าตอนนี้เขาเป็นใครในพระ คริสต์
They don't know the basics of the covenant of grace.
เขาไม่รู้เกี่ยวกับพื้นฐานของพันธสัญญาแห่งพระคุณ
What you don't know,
สิ่งที่คุณไม่รู้
you cannot have faith for.
คุณก็ไม่สามารถจะมีความเชื่อในสิ่งนั้นได้
Faith works with revelation.
ความเชื่อทำงานพร้อมกับการเปิดเผยความ จริง
See, when you have the revelation of Christ's finished work,
เพราะเมื่อคุณได้รับการเปิดเผยความจริงถึงการงานที่เสร็จแล้วของพระ คริสต์
it makes your faith come alive.
ก็จะทำให้ความเชื่อของคุณทำงานหรือมีชีวิตขึ้น
And that's the only problem.
และตรงนี้ก็ถือว่าเป็นปัญหาเดียว
What Christians need
สิ่งที่คริสเตียนจำเป็น
is not more doing to earn.
ไม่ใช่เรื่องของการที่จะต้องทำมากขึ้นเพื่อจะได้รับ
What Christians need is a revelation of the grace of God.
แต่สิ่งที่คริสเตียนจำเป็นต้องรู้ก็คือการเปิดเผยความจริงเรื่องพระคุณของพระเจ้า
If we don't have knowledge,
ถ้าเราไม่มีความรู้
we give advantage to the devil.
เราก็จะเปิดโอกาสให้กับมาร
The devil can only take Christians into captivity who don't know who they are in Christ.
มารสามารถที่จะนำคริสเตียนให้ตกเป็นทาสมันได้ก็คือคนที่ไม่รู้ว่าตอนนี้เขาเป็นใครในพระคริสต์แล้ว
And he can keep them in bondage into sickness, to sin, or to hatred because they don't know.
มันก็จะทำให้คนคนนั้นเนี่ยตกเป็นทาสไม่ว่าจะในเรื่องความเจ็บป่วยในเรื่องความเกลียดชังในเรื่องความขมขื่นใจเป็นเพราะว่าเขาไม่รู้ว่าเขาเนี่ยถูกไถ่แล้ว
What we don't know,
และสิ่งที่เราไม่รู้
we cannot use or we cannot, focus our faith on.
เราก็ไม่สามารถที่จะนำสิ่งนั้นมาใช้หรือไม่สามารถจะจดจ่อความเชื่อของเราไปที่สิ่งนั้นได้
I mean, you may have some things in your house,
คุณอาจจะมีบางอย่างที่อยู่ในบ้านของ คุณ
but if you don't know it's there,
แต่ถ้าคุณไม่รู้ว่าอ๋อที่บ้านคุณมีอันนี้เหมือนกัน นะ
or if you have something and you don't know an option is there,
หรือว่าคุณมีบางอย่างคุณรู้ว่าคุณมีแต่คุณไม่รู้ว่าอ๋อมันมีวิธีการใช้งานแบบนี้แบบนี้
if you don't know, you cannot take advantage.
ถ้าคุณไม่รู้คุณก็ไม่สามารถที่จะใช้ประโยชน์ของสิ่งนั้นได้
Like if, for example, if you want to take out money from the bank, from the ATM,
ตัวอย่างเช่นถ้าคุณอยากจะถอนเงินออกมาจากธนาคารผ่านทางตู้ ATM
if you don't know the password,
ถ้าเราจำรหัสผ่านไม่ได้
you cannot access.
เราก็ไม่สามารถจะถอนเงินได้
I mean, it's there, it's in your account,
คือยังไงเงินเนี่ยมันก็อยู่ในบัญชีของคุณแหละ
but you need to punch in the password.
แต่คุณจำเป็นจะต้องกดรหัสผ่านให้ถูก ต้อง
But if you don't know, <laughs> if you forget,
ถ้าคุณเนี่ยจำรหัสผ่านไม่ได้
then that's a problem, isn't it?
นั่นแหละก็จะเป็นปัญหา
I remember the first time I went to the train station in Bangkok, the BTS station.
ผมก็จำได้ว่าตอนที่ผมไปที่สถานีรถไฟฟ้าที่กรุงเทพเป็นครั้งแรก
I did not know how to use the ticket.
ผมก็ไม่รู้ว่าจะใช้ตั๋วที่เขาให้มายังไง
Right? That you have to put in a machine to go into the station.
คือการที่คุณจะเข้าไปในสถานีนั้นเนี่ยคุณจะต้องใช้บัตรหรือตั๋วนั้นน่ะสอดเข้าไปในเครื่องก่อน
I had the ticket,
ผมเนี่ยมีตั๋วอยู่กับตัว ละ
but I had no knowledge of what to do with it.
แต่ผมไม่มีความรู้เรื่องของวิธีการใช้
And so I could not get into the station
ผมก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปด้านในสถานีได้
until the staff came and showed me how to access.
จนกระทั่งมีเจ้าหน้าที่มาบอกผมว่าอ๋อจะต้องทำแบบนี้นะ
See, knowledge is powerful.
เห็นไหมว่าความรู้เป็นเรื่องที่มีพลังมาก
We can have knowledge of the natural world,
เราอาจจะมีความรู้เกี่ยวกับสิ่งต่างๆในโลก นี้
but more than that, God wants us to have the knowledge of God.
แต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้นก็คือพระเจ้าต้องการให้เรามีความรู้เรื่องของพระเจ้า
The knowledge of Jesus Christ and what He has done for us.
เป็นความรู้เรื่องของพระเยซูและสิ่งที่พระองค์นั้นทำให้กับเราเสร็จ แล้ว
And when we have this knowledge, this revelation in our lives,
เมื่อเรามีความรู้มีการเปิดเผยความจริงแบบนี้ในชีวิตของ เรา
the devil can never take us into captivity or keep us in captivity.
มารก็ไม่สามารถที่จะทำให้เราเนี่ยตกไปเป็นเฉลยมันได้
Now notice the last part here says,
ให้เราดูในส่วนสุดท้ายของข้อนี้ได้บอกว่า
the honorable men are famished, their multitude dry up with thirst.
ผู้มีเกียรติของเขาก็หิวแย่และมวลชนของเขาก็แห้งผากไปเพราะความกระหาย
This ought not to be so for covenant people.
ตรงนี้มันไม่ควรจะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับผู้คนที่มีพันธสัญญากับ พระเจ้า
God said, I'll cause springs to come forth in the desert.
พระเจ้าบอกว่าเราจะทำให้น้ำพุเกิดขึ้นในทะเลทราย
That's part of the covenant right.
เพราะอันนั้นก็คือส่วนหนึ่งของสิทธิของเราในพันธสัญญานี้
But because they did not know,
แต่เป็นเพราะเขาไม่รู้
they could not take advantage of their covenant blessings.
เขาก็เลยไม่สามารถที่จะฉวยประโยชน์จากพระพรที่อยู่ในพันธสัญญานี้ได้
So know the Word of God.
อยากจะให้คุณเป็นคนที่รู้จักถ้อยคำของพระเจ้า
Know what Jesus has done for you.
รู้จักสิ่งที่พระเยซูทำให้คุณ
Know who you are in Christ.
รู้ว่าตัวเองเป็นใครในพระคริสต์
Know what belongs to you in God.
และก็รู้ว่าอะไรบ้างที่เป็นสิทธิ์ของคุณใน พระเจ้า
And you will never live in bondage.
แล้วคุณจะเห็นว่าชีวิตคุณไม่มีวันตกเป็นเฉลย
Let's pray.
ให้เราอธิษฐานนะ ครับ
And Father, we do thank you for the new covenant that we have with you through Jesus.
พระบิดาเราขอบคุณพระองค์สำหรับพันธสัญญาใหม่ที่เรามีกับพระองค์โดยผ่านทางพระเยซู
And we acknowledge that this covenant is the greatest blessing in our lives.
แล้วเรายอมรับว่าพันธสัญญานี้เป็นพระพรอย่างยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของเรา
Holy Spirit, teach us, show us more.
พระวิญญาณบริสุทธิ์ขอพระองค์สอนเราเปิดเผยให้เราเห็นความจริงในเรื่องนี้มากขึ้น
Give us knowledge
ให้ความรู้กับเราด้วย
to understand the Word of God.
เพื่อเราจะมีความเข้าใจถ้อยคำของพระเจ้า
In Jesus' name,
ในพระนามพระเยซูเอเมน
amen. God bless you. We will see you again tomorrow.
ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ และยังไงพรุ่งนี้กลับมาพบกันใหม่